สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ หลังจากหยุดพักปีใหม่มา โอ้หลายวันครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็มารับรถนะครับ ก็เอาไปแล้วหลายคันนะครับ อย่างที่เห็น <laughs> คุณตะแกยืนเบื้องยืนนะครับ หลังจากที่ หยุดไปหลายวันนะครับ ก็มารับรถแล้วก็น่าจะตรงนี้น่าจะสามคันนะครับ สามพ่วง แล้วก็ ข้างผมอีกนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่มีเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ของพี่ป๋อมนะครับ เบอร์สิบเอ็ด ของพี่ตู่นะครับ แล้วก็ของผมเบอร์สิบสามของเสียกึ้ม นะครับ แล้วก็ของตาเปียกนะครับ แต่คันเบอร์ห้าน่าจะเป็นอ่า พี่เอเอาไป หรือไม่ก็ตะเปียกเอาไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกัน นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีรถเสียหนุ่มนะครับ เบอร์สองนะครับคันนี้แล้วก็ ของ เสียเดชนะครับ เสียเดชฝั่งนี้ก็ของตาตีกับเบอร์เก้าครับ ก็ยัง ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูกันล้างออกแล้วแต่ละคันนะครับ ก็มีแต่คันสวยๆนะครับ ล้างออกแล้วเนาะหลังจากที่อ่า หยุดไปหลายวันนะครับก็สตาร์ทครั้งเดียวติดนะ พอหัวฉีดไม่เลยพี่น้อง <laughs> ได้ได้หัวฉีดไม่ นะครับ ของตะเปียกก็ ซ่อมอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นแผ่นคาดหรือเปล่า ไม่ห้อยผู้ใดออกเนี่ย นะครับ น่าจะเป็น เบรกไม่คายนะครับ แล้วก็ลากออกไปเลย ของใครไม่รู้นะครับ จอดข้างผม ของตาสอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ารถเบอร์สิบเอ็ดงามกว่ามูพี่น้อง เหลี่ยมบ้องม่องเลย นะครับ นี่ก็เป็น คันของผมครับ ก็ตอนนี้ก็วอร์มเครื่องอยู่นะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ หรือว่าเป็นเพราะผมหูอื้อยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ กับกองเสียกึม นะครับ นี่ครับของเสียกึมกับไม่ครับท่านผู้ชมเบอร์สิบสามนะครับ รถครอบครัว <laughs> ก็จะเป็นแนว โลกหูโลกตาหน่อยนี่ตะกร้าสบู่ไฟอยู่ไหนวะ อยู่วะเนาะอ๋ออยู่นี่นะครับ อ๋อ มีศาสตร์ให้พร้อมเมียดีเลยวะ <laughs> เอาศาสตร์ให้พร้อมเลยเที่ยวเนี่ย นะครับ ส่วนการ์ดนะครับก็เหลืออยู่ แหมคือเหลือการ์ดหน่อยนะแปดสิบบาทหนึ่งพี่น้อง นะครับ นี่ครับรถก็ล้างออกแล้วก็ ออกแนวเกี้ยงๆหน่อย ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ หยุดปีใหม่ไปนะครับ เปลี่ยนโช้คเบรก จระบีล้อไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่า อ่า น่าจะสร้างกันสิค่าแต่เมาหรอคือคือยังไงนะครับนี่ก็เป็นของเสียหนุ่มนะครับนี่ของตาตีเอ้ยไม่ใช่ของตาเปียกนะครับ น่าจะยังไม่ได้ล้างเลยแหละของตาเปียกเพราะว่าหัวข้างบน ยังเป็นรอยดำๆอยู่เลย นะครับเพราะว่าแกหยุดงานน่าจะหยุด หลังเพื่อนเลยซ้ำมั้ง นะครับนี่เดี๋ยวรถ ตาเปียกจะพาดูนะครับ นี่ก็จะลื้อลื้อออกมาน่าจะ เป็นคัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ยเราเห็ดอย่างงู้นนะ แผ่นคัดคัดยังเหลือเยอะอยู่ครับ นี่ครับ เพิ่นเห็ดอย่างว่าจากน้ำเพิ่นดอกพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถเสียหนุ่มนะครับรถเสียเดช เอารถเข้าห่มมาครับเฮียครับ <laughs> นี่ครับ ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับ เดี๋ยวไปคุยกันไป เรื่อยๆโอ้รถดำคืองามเถอะวะ นี่ครับ ศาสตร์นี่ก็ที่มันสร้างเราลงมาปูคือผู้ใดวะ อ้างไว้แล้ว เอาให้เลยแล้วกัน เมียก็ได้ห่อเข่าให้นั่นแหละนะครับ ก็ ปีใหม่ครับท่านผู้ชมก็ สวัสดีทุกคนทุกทุกท่านนะครับทุกทุกอ่า ผู้ติดตามหรือไม่ติดตามหรือกำลังจะติดตาม ยังไงก็แล้วแต่นะครับ สวัสดีไปหมดทุกทุกท่านแหละครับ ก็เหลือหลายคันอยู่นะ ตอนนี้ผมก็จะเอารถไป น่าจะไปบ้านนะครับไปบ้านก่อน นี่ครับ ก็รถเก่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอลมไปหาง เพราะว่าผมไม่ได้ต่อหางไว้นะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้ต่อหางไว้ผมเพิ่งจะมาต่อเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ ผมเพิ่งจะมาต่อนะครับแล้วก็ ก็ไม่น่าจะรั่วอะไรนะ เดี๋ยว โอเค เหยียบเบรกดูแล้ว มีช้างร้องแล้วด้วย <laughs> เอ๊ะอยู่ทั้งหลังคนพี่น้องนะครับไป ออกเดินทางครับผม นี่ครับ ยกมือใส่หัวให้มันมัน นะครับมันกว่าปีกายปีที่แล้วนะครับปีนี้ ขอให้มันมัน <laughs> เนาะทุกๆคนทุกๆค่ายครับ นี่บีบแต่เอาเลิกเอาชัยครับ ดิกี้ดิกี้ ดิกี้ดิ <laughs> โอ้รถยังเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูรถครับฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไปเลยเหรอ ไปเลย นี่ครับ ไปแล้วครับผม ก็จะได้เห็นคลิปกันนะครับหลังจากนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอ่า เขาอ่าขึ้นขึ้นของ ขึ้นแป้งขึ้นยังอยู่ยังไหนมองใดนะครับผมกับวันนั้นรู้กัน นะครับน่าจะเป็นคลิปต่อคลิปต่อไปนะครับ ขอแซงก่อนแล้วกันอู้รถก็จวดแต่ว่าพี่น้อง <laughs> ว่าจวดดอกมันเป็นอืดๆครับ เป็นอย่างจังว่าอืดๆเป็นแบบนี้อ่าความรู้สึกจะเป็นแบบนี้ทุกปี นะครับ หลังจากที่หยุดไปนะครับเราจะไป อ่าผมก็ได้ขับแต่รถพี่ไอรถปิกอัพนะครับรถกระบะ นะครับ ได้ขับแต่รถกระบะแล้วทีนี้ก็ รถกระบะมันก็มันเหยียบมันก็ปื๊ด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 เลยนะพี่น้องนะครับ เราทีนี้มาเหยียบอ่ารถบรรทุกนะครับ กว่ามันจะออกตัวได้นะ แมนว่าพวกเจ้าว่า กว่าจะออกตัวได้นะครับต้องใช้เวลา นะครับปื๊ดปื๊ดนะครับความรู้สึกก็เลยช้านะครับ แต่ความเร็วเราก็วิ่งเท่าเดิมนะครับเจ็ดสิบแปดสิบ เอ้ยไม่ใช่ดิหกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบบ้างบางโอกาส นะครับ มันก็ยังช้าอยู่นะครับความรู้สึกเนี่ย แต่ที่จริงเราวิ่งเท่าเดิมนะครับ ผมเป็นคนวิ่งรถไม่เร็วครับ ไปเรื่อยๆครับผม ปีใหม่นี้นะครับปีใหม่นี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มีความสุขทุกๆคนสมหวังดังปรารถนาครับผม สาธุเอาเด้อสาธุเอาสาธุเอาโอ้ฝุ่นทีมงานฝุ่นลอกดินแล้ว เท่าแก่ผมหรือเปล่า ก็ โอ้ไม่ใช่นั่นมันเป็นอ่าแมคโครซานิสนะครับไม่ใช่ของเท่าแก่ผมมันเป็นโคมาสุนะครับรุ่นแปด ร้อยสามสิบ นะครับ พี ซี ร้อยสามสิบ ของเท่าแก่ผมแต่ตัวนี้จะเป็นซานิสตัวใหม่บักใหญ่เลยบักเอียบเลย <coughs> ก็ หลายท่านนะครับก็ไปหลายคันแล้วนะครับออกเดินทางกันนะครับ ออกเดินทางกันหลายท่านหลายคนหลาย ผู้ชมแล้ว <laughs> นะครับ คนรอดูคลิปก็รออยู่ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเลยครับอยู่บ้านก็ไม่มีคลิปอะไรลงให้ดูเนาะ ก็มีแต่คลิปรถดำนะครับ คลิปรถดำกับคลิปอ่า ที่มีเนี่ยไงช่วงเขาเจ้าสังสรรค์กันนะครับเข้าดงเข้าดาวผมก็พอได้ไทยนะครับ เพราะว่ามันหนาวจริงๆครับหนาวไหมครับ อยู่บ้านผมหนาวอีหลีพี่น้องนะครับ น่าจะไปโรงงานแป้งเลยหรือเปล่าได้ยินอ่าเท่าแก่บอกว่าเขาไปหลายคันแล้วดิพะนะ โอ้เพิ่งก็ไปหลายแล้วเหรอผมมาสิมาตั้งเมื่อวานนี่เหมือนกันพี่น้องนะครับ ผมว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ กะว่า มาแบบไปเอาคิวไว้นะ แต่ว่ารถยังหลายอยู่ดิท่านผู้ชม รถยังเยอะอยู่นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะติดไม่ติด เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอติดตามคลิป ต่อไปแล้วกันว่าจะติดไม่ติด แต่ผมคิดว่านะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับติดอยู่แล้วขนาดว่าแม่นเทศกาลยังติด แม่นว่าพวกเจ้าว่า นะครับ โอ้ เสียหนูบอกว่ากันนะอุทัยคอนกรีตอะ นี่ครับ ก็จะเดินทางใกล้จะถึงบ้านตาตีนะครับบ้านตาตีก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่ตาตียังไม่ได้มาเอารถเลย ไม่รู้ว่าแกจะไปใส่อะไรเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นคิวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ นะครับเป็นคิวแบบว่าอ่าผู้ใดจอดก้อนมูสินะ แต่ว่าถ้าถ้าพูดว่าผู้ใดจอดก้อนมูได้คิวก้อนมูผมคือบ่ได้ <laughs> แฟนว่าบอกเจ้าอ่ะ เออผมมันจอดแต่ก้อนมูนตัวจอดก้อนบ้านเขา วันที่ยี่สิบสี่แล้วผมจอดเลยละ นะครับ นี่ครับ มาคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับมาสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับมารับรถแล้วครับผมต่อจากนี้ก็จะได้เห็นคลิปกันละทีเนี่ยนะครับ ก็ช่วงที่ขาดหายไปก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งได้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดอ่า ลงเวลาลงคลิปใหม่ๆอย่างที่นะนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ